มวยดุเดือดประจำปีของรายการมวยไทยเจ็ดสีด้วยนะครับขอบคุณครับ
จับตาดูนะครับโอ้โหโดนถีบยันลูกนี้ ถีบหมุนหนึ่งร้อยหกสิบองศาเลยครับ จับตาดูนะครับ
ยก
หมัดกับศอกโอ้้อีกแล้วครับ
โอ ย
โดนหมัดขวาครับ เมาอีกแล้วครับ
ยกเดียวกันเลยครับ
ยกสองครับ
ครับพยายามที่จะลุกขึ้นมาครับเป็นไงครับหงายท้องไปแล้ว
ไม่กรรมการหงายไปด้วยครับโอ้โหโดนเต็มๆเลยครับเสือใหญ่
ใจยังสู้ครับ แต่ว่าไม่ไหวครับ
ฮุกขวาครับ โอ้โหช็อตเด็ดสามช็อตครับวันนี้
โอ้สาม
สามคู่สามช็อต
สามสิบสามวินาทีครับของยกที่สอง
โอ้โหจังหวะเข้าจังหวะไม่มีอะไรบังเลยนะครับ ทีนี้ก็น้องเอาครับโดนหมัดครับ เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะได้ชมภาพช้าครับโอ้โห พลเปลทำงานอีกแล้วครับขลังจริงๆครับดูนะครับจังหวะบวกครับ ต่อยท้องก่อนนะครับนี่ครับโอ้เข้าคางครับ โดนคางนะครับฮุกขวาครับ ดูครับสแกงาม หมัดขวาครับเข้ากรามนะครับเข้ากรามซ้าย หลับเลยครับดูครับดูอีกครั้งครับช็อตเด็ด เจ็ด เอส ดี ครับปัง หลับกลางอากาศครับ โอ้โห
เดินบุกครับ
สุดเลยครับ
พยายามที่จะลุกขึ้นมา
ก่อนหน้านี้ศอกนะครับน็อกด้วยศอกมา มาคู่นี้น็อกด้วยหมัดนะครับสแกงามเรียกว่าเช็คบินครับดูแล้วครับจังหวะหลวมต่อยท้องก่อนนะครับกาบเปิดการ์ดครับนี่ครับ เราฮุกขวาครับน้ำบานเลยครับ โอ้ หัวฟาดพื้นอีกต่างหาก โอ้เปลใหม่ของช่องเจ็ด เอส ดี นี่ขลังจริงๆครับ
ครับ
ชูมือครับโอ้โหสแกงาม